สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกชุดข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องที่เอ่ออยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนเลย นั่นคือการสร้างความมั่งคั่ง และก็อิสรภาพทางการเงินครับ เราได้รวบรวมมุมมองน่าสนใจจากหลายแหล่งเลยนะครับ ทั้งบทความจาก Marui Knowledge and Resource Center คำแนะนำจาก เค ที ซี แล้วก็ ซี ไอ เอ็ม บี ไทย มีบทสรุปสั้น ๆ จาก Short Recap ด้วย แล้วก็มีความเห็นจากเว็บบอร์ดดังอย่าง Pantip ไปจนถึงข้อมูลเชิงลึกเรื่อง Financial Independence จาก Wikipedia ครับ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ ไม่ใช่แค่สรุปข้อมูลเฉยๆนะครับ แต่เราอยากจะลองกลั่นกรองเอาแก่นความคิดสำคัญ แล้วก็แนวทางปฏิบัติที่ดูจะสอดคล้องกันจากแหล่งข้อมูลเหล่านี้ เพื่อให้เราเห็นภาพรวมชัดขึ้น ว่าไอ้เส้นทางสู่ความสำเร็จทางการเงินเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไง และอะไรคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ครับ
นอกเหนือจากความอยากรวยอยากมีฐานะดีขึ้นแล้วเนี่ย การจะไปให้ถึงเป้าหมายนั้นจริง ๆ มันต้องอาศัยอะไรบ้าง คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคะ แต่มันเกี่ยวกับวิธีคิด การวางแผน การลงมือทำแล้วก็การรับมือกับความท้าทายด้วยค่ะสำหรับคนที่กำลังศึกษาหาข้อมูลหรือว่ามองหาแรงบันดาลใจ แล้วก็แนวทางที่เอาไปปรับใช้ได้จริง อืม การคุยกันของเราวันนี้ก็น่าจะรวบรวมแง่มุมที่น่าสนใจมาให้เห็นภาพกันนะคะ มาลองดูกันค่ะว่าเราจะสกัดอะไรออกมาจากข้อมูลทั้งหมดนี้ได้บ้าง
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มจากเอ่อจุดตั้งต้นกันก่อนเลยไหมครับคำว่ารวยหรือมีอิสรภาพทางการเงินที่เราพูดพูดกันเนี่ย จริง ๆ แล้วนิยามมันคืออะไรกันแน่ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะคำนี้แต่ละคนอาจจะนึกภาพไม่เหมือนกันเลย ถ้าอิงจากข้อมูลในวิกิพีเดียนะคะคำว่าอิสรภาพทางการเงินหรือ financial independence มันหมายถึงสภาวะที่เรามีทรัพย์สิน หรือมีแหล่งรายได้แบบที่ไม่ต้องใช้แรงงานเราโดยตรง เช่น พวกเงินปันผล ค่าเช่า หรือดอกเบี้ยอะไรพวกเนี้ยค่ะ ซึ่งรายได้ตรงเนี้ยมันมากพอที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตตามมาตรฐานที่เราต้องการ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องทำงานประจำเพื่อแลกเงินเดือนอีกต่อไปแล้ว อืม ซึ่งพอเราไม่ต้องทำงานเพื่อเงินแล้วเนี่ย มันก็เปิดประตูให้เรามีอิสระ ที่จะใช้เวลาชีวิตไปกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ กับเรา อาจจะเป็นการดูแลครอบครัวทำงานอดิเรกที่รัก เดินทาง หรือทำประโยชน์เพื่อสังคมก็ได้ ตรงนี้ล่ะค่ะ คือความหมายที่มันลึกซึ้งกว่าแค่การมีเงินเยอะๆ แต่ที่สำคัญคือวิกิพีเดียก็ชี้ว่าเป้าหมายนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลมากๆเลยนะคะ บางคนอาจจะต้องการเงินจำนวนมากเพื่อไลฟ์สไตล์หรูหรา ขณะที่บางคนอาจจะพอใจกับชีวิตเรียบง่าย ใช้จ่ายไม่เยอะ ก็สามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้เหมือนกัน ด้วยเงินที่ไม่ต้องมากมายเท่าคนแรก คือมันเลยไม่มีตัวเลขตายตัวว่าต้องมีเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่ามีอิสรภาพทางการเงินนะคะ แต่ก็มีแนวคิดหนึ่งที่พอจะใช้เป็นเกณฑ์วัดได้เหมือนกัน ก็คือกฎ สี่เปอร์เซ็นต์ที่มาจากการวิจัยของวิลเลียมเบนเกนซึ่งวิกิพีเดียก็อ้างถึงอยู่ แนวคิดนี้บอกง่าย ๆ ว่า ถ้าเราสามารถถอนเงินมาใช้ได้ปีละ สี่เปอร์เซ็นต์จากมูลค่าพอร์ตลงทุนทั้งหมดของเราในปีแรกที่เกษียณ แล้วก็ปรับเพิ่มตามเงินเฟ้อในแต่ละปีไปเรื่อยๆ ถ้าเงินจำนวนนั้นมันพอกับค่าใช้จ่ายรายปีของเรา อืม ก็มีแนวโน้มว่าเงินลงทุนก้อนนั้นจะเลี้ยงดูเราไปได้ตลอดชีวิตค่ะ นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งในการประเมินว่าเราใกล้ถึงอิสรภาพทางการเงินหรือยัง
อ๋อครับ พอจะเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับ มันไม่ใช่แค่มีเงินเยอะๆ แต่คือการมีพอที่จะใช้ชีวิตได้อย่างอิสระตามแบบที่เราต้องการ พอเราเข้าใจเป้าหมายตรงนี้แล้ว สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆเลย ที่หลายแหล่งข้อมูลเน้นย้ำตรงกันก็คือเรื่องของ mindset หรือกรอบความคิดนี่แหละครับ อย่าง Short Recap บอกชัดเลย ข้อแรกสุดคือต้องคิดใหญ่ ไม่คิดเล็ก อย่าจำกัดความคิดตัวเอง ส่วน ซี ไอ เอ็ม บี ก็แนะนำเรื่องการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ด้วยหลัก SMART Goal ที่เราอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ หลัก SMART Goal นี่เป็นเครื่องมือที่ดีเลยนะคะ ย่อมาจาก S คือ specific เป้าหมายต้องเฉพาะเจาะจง ชัดเจนว่าอยากได้อะไร เช่น มีเงินเก็บ หนึ่ง ล้านบาท ไม่ใช่แค่อยากรวย M measurable คือต้องวัดผลได้ รู้ได้ยังไงว่าทำสำเร็จแล้ว เช่น วัดจากยอดเงินในบัญชี A achievable คือต้องทำได้จริง อยู่บนพื้นฐานความเป็นไปได้ ไม่ใช่ฝันลมๆแล้งๆ R relevant คือต้องเกี่ยวข้องสอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตโดยรวมของเรา และสุดท้าย T time bound คือต้องมีกรอบเวลาที่ชัดเจนว่าจะทำให้สำเร็จภายในเมื่อไหร่ เช่น ภายใน ห้า ปี การมีเป้าหมายแบบนี้จะช่วยให้เรามีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นค่ะ
ขอบคุณที่อธิบายเพิ่มครับ ชัดเจนเลย แล้วในพันทิปกระทู้ที่ถามว่าทำยังไงถึงจะรวยระดับร้อยล้านได้ มีความเห็นหนึ่งน่าสนใจมาก ความเห็นที่ หก เขาเน้นย้ำเลยว่าทัศนคติคือทุกสิ่ง เขาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวที่ล้มลุกคลุกคลานทำธุรกิจเจ๊งมาหลายอย่าง แต่สิ่งสำคัญที่ทำให้เขาลุกขึ้นสู้ต่อได้ คือการไม่ยอมแพ้ การมีวินัย รักการเรียนรู้แล้วก็เตรียมพร้อมอยู่เสมอ ผมว่าเรื่องนี้มันทรงพลังมากเลยนะครับ
ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ เรื่อง mindset นี่สำคัญมากจริง ๆ ในทางวิชาการก็มีการศึกษาเรื่องนี้เยอะนะคะ อย่างที่วิกิพีเดียกล่าวถึง ปัจจัยทางจิตวิทยามีผลต่อพฤติกรรมทางการเงินของเรามาก บางทีประสบการณ์ตอนเด็ก ๆ เกี่ยวกับการใช้เงิน หรือความสัมพันธ์ในครอบครัวตามทฤษฎีของโบเวนที่ว่ารูปแบบความสัมพันธ์ในครอบครัวเดิมส่งผลต่อวิธีที่เราสร้างความสัมพันธ์อื่น ๆ รวมถึงความสัมพันธ์กับเงินด้วย อืม มันอาจจะหล่อหลอมทัศนคติและนิสัยการเงินของเราในปัจจุบัน โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้ค่ะ นอกจากนั้นยังมีเรื่องของอคติเชิงพฤติกรรม หรือ behavioral finance ที่วิกิพีเดียพูดถึง ซึ่งเป็นเหมือนกับดักทางความคิดที่เราต้องระวังค่ะ ยกตัวอย่างเช่น prospect theory ที่บอกว่า คนเราเนี่ยเวลากำไรร้อยบาท กับเวลาขาดทุนร้อยบาท ความรู้สึกมันไม่เท่ากันนะ ความเจ็บปวดจากการขาดทุนมันมักจะมากกว่าความสุขที่ได้กำไร ซึ่งไอ้ความกลัวเนี่ยแหละ ที่บางทีทำให้เราไม่กล้าตัดสินใจลงทุนดีๆ ไป หรืออย่าง recency bias คือการที่เราให้น้ำหนักกับข้อมูลหรือเหตุการณ์ล่าสุด มากเกินไปจนมองข้ามภาพรวมระยะยาว จริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งทางมารวยก็สรุปไว้น่าคิดว่า อารมณ์คือศัตรูตัวฉกาจของการลงทุนจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วการรู้เท่าทันความคิด ความกลัว อคติของตัวเองนี่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เหมือนเป็นด่านแรกที่ต้องผ่านไปให้ได้เลย พอเรามี mindset ที่พร้อมแล้ว ก้าวต่อไปคือเรื่องของกลยุทธ์ ซึ่งผมสังเกตเห็นจุดร่วมที่น่าสนใจจากหลายแหล่งข้อมูลเลยครับ คือดูเหมือนจะให้น้ำหนักไปที่การหารายได้เพิ่ม มากกว่าการประหยัดเพียงอย่างเดียว อย่างมารวยกับ Short Recap พูดคล้ายๆกันว่า การออมอย่างเดียวอาจจะไม่ทำให้เรารวยได้ แค่พอประคองตัวให้อยู่รอดเท่านั้น มุมมองนี้น่าสนใจนะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ ที่หลายแหล่งข้อมูลสมัยใหม่ ดูจะให้น้ำหนักกับการสร้างความมั่งคั่ง มากกว่าแค่การรักษาด้วยการออมอย่างเดียว อาจจะเพราะว่าในยุคสมัยที่ค่าครองชีพสูงขึ้น เงินเฟ้อมันบั่นทอนมูลค่าเงินลงไปเรื่อยๆ การแค่ออมเงินฝาก หรือลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนต่ำมากๆเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ หรือไปถึงเป้าหมายอิสรภาพทางการเงินได้ทันเวลา การมีรายได้หลายทาง หรือการเพิ่มรายได้หลักให้สูงขึ้น มันจึงกลายเป็นเหมือนเครื่องยนต์สำคัญ ที่จะขับเคลื่อนเราไปข้างหน้าได้เร็วกว่านั่นเองค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนกับว่าต้องเร่งเครื่องยนต์ด้วย ไม่ใช่แค่พยายามลดการใช้น้ำมันอย่างเดียว แล้วแนวทางในการเพิ่มรายได้ที่เขาแนะนำกัน มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
จริง คือการหาอาชีพเสริมทำนอกเวลางาน ส่วน เค ที ซี ซี ไอ เอ็ม บี และความเห็นที่ หก ในพันทิปที่เราพูดถึงไปตอนต้น ต่างก็สนับสนุนแนวคิดของการเริ่มทำธุรกิจส่วนตัว แม้จะเล็กๆก่อนก็ตามนะคะ ซึ่งมันก็ไปเชื่อมโยงกับแนวคิดเท่ๆ จากมารวยที่บอกว่า อย่าไต่บันได แต่จงเป็นเจ้าของบันได คือแทนที่ก็เป็นลูกจ้างไปตลอด ก็พยายามสร้างกิจการหรือสินทรัพย์ที่เป็นของเราเองขึ้นมา ซึ่งมันมีศักยภาพในการสร้างรายได้ที่เอ่อมากกว่าการรับเงินเดือนเพียงอย่างเดียวค่ะ
การเป็นเจ้าของบันไดนี่เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับพอเรามีรายได้เพิ่มเข้ามาแล้ว ขั้นต่อไปก็คือการนำเงินนั้นไปต่อยอด หรือที่เรียกว่าการลงทุนใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ การลงทุนคือการใช้เงินทำงานแทนเราอย่างที่ ซี ไอ เอ็ม บี ว่าไว้ เพื่อให้เงินที่เราหามาได้มันงอกเงยขึ้น ซึ่งแหล่งข้อมูลต่างๆ ก็พูดถึงช่องทางการลงทุนที่หลากหลายค่ะ ทั้งการลงทุนในกองทุนรวม หรือหุ้น ซึ่ง เค ที ซี และ ซี ไอ เอ็ม บี ก็แนะนำไว้ หรือจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ เช่น ซื้อคอนโดหรือบ้านไว้ปล่อยเช่า เพื่อสร้างรายได้ประจำหรือ passive income อย่างที่ เค ที ซี ยกตัวอย่าง หรือแม้แต่สินทรัพย์ทางเลือกอย่างทองคำก็มีคนให้ความสนใจ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็สอดคล้องกับแหล่งรายได้เพื่ออิสรภาพทางการเงิน ที่วิกิพีเดีย list ไว้ เช่น เงินปันผล ค่าเช่า ค่าลิขสิทธิ์ ดอกเบี้ยต่างๆ ค่ะ แต่หัวใจสำคัญที่ ซี ไอ เอ็ม บี และแหล่งข้อมูลอื่นๆ เน้นย้ำเสมอคือ การลงทุนทุกประเภทมีความเสี่ยง เราต้องศึกษาข้อมูลให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ก่อนตัดสินใจนะคะ ต้องรู้ว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน แล้วก็เลือกลงทุนในสิ่งที่เหมาะกับความรู้ ความสนใจ และเป้าหมายของเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่ลงทุนตามกระแสหรือตามที่คนอื่นบอกเท่านั้น การมีความรู้คือกรอบป้องกันที่ดีที่สุดในการลงทุนค่ะ
ครับ การมีความรู้เป็นเรื่องสำคัญจริง ๆ พอเราหาเงินได้มากขึ้นแล้ว รู้จักลงทุนแล้ว อีกส่วนที่ดูเหมือนจะเป็นพื้นฐานสำคัญมาก ๆ แต่บางทีเราอาจจะมองข้ามไป ก็คือการบริหารจัดการเงินในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ ผมลองรวบรวมเทคนิคที่ทำได้จริงจากหลาย ๆ แหล่งมา มีอะไรบ้างครับที่เราควรจะใส่ใจเป็นพิเศษ
เรื่องการบริหารจัดการเงินนี่สำคัญมากค่ะ เพราะต่อให้หาเงินเก่งแค่ไหน ลงทุนดีแค่ไหน แต่ถ้าจัดการเงินที่เข้ามาได้ไม่ได้ มันก็เหมือนน้ำรั่วออกจากถังค่ะ เทคนิคที่พูดถึงกันบ่อยๆ ก็เช่น หนึ่ง. การสร้างวินัยในการออม อย่าง เค ที ซี แนะนำวิธีง่ายๆ เช่น การทำตารางออมเงิน หรือการแยกบัญชีเงินออมออกไปเลย เพื่อไม่ให้ปะปนกับบัญชีใช้จ่าย ส่วน ซี ไอ เอ็ม บี ก็เสริมเทคนิคยอดนิยมคือ หักออมก่อนใช้ ทันทีที่เงินเดือนเข้า ไม่ต้องรอให้เหลือค่อยเก็บ เพราะส่วนใหญ่มักจะไม่เหลือค่ะ
อืม จริงครับ รอเหลือค่อยเก็บนี้ไม่เคยเหลือเลยครับ
อันเนี้ยสำคัญมาก เค ที ซี Short Recap ซี ไอ เอ็ม บี พูดตรงกันหมดว่า ต้องพยายามลดหรือกำจัดหนี้ที่ไม่จำเป็นออกไปให้เร็วที่สุด โดยเฉพาะหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงๆ อย่างหนี้บัตรเครดิต หรือหนี้จากการบริโภคเกินตัว เพราะหนี้พวกนี้มันกัดกินเงินที่เราควรจะนำไปออมหรือลงทุนค่ะ การปลดหนี้ได้เร็วเท่าไหร่ ก็เหมือนเราได้ปลดโซ่ตรวนทางเงินเร็วเท่านั้น แล้วก็ สาม การทำบัญชีรายรับรายจ่าย ดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานแต่สำคัญมากนะคะ เค ที ซี แนะนำว่าเดี๋ยวนี้มีแอปพลิเคชันช่วยเยอะแยะทำให้สะดวกขึ้น ส่วน ซี ไอ เอ็ม บี บอกว่าประโยชน์หลักของมันคือทำให้เราเห็นภาพรวมการใช้เงินของตัวเองจริง ๆ ว่าเงินส่วนใหญ่หมดไปกับอะไร มีรูรั่วตรงไหนที่เราสามารถอุดได้บ้าง การมีข้อมูลนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการวางแผนที่ดีขึ้น
ฟังดูเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทำได้จริงนะครับ การมีวินัยจัดการหนี้ และก็รู้สถานะการเงินตัวเอง แล้วนอกจากการจัดการเรื่องเงินโดยตรงแล้ว มีปัจจัยอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่ส่งผลต่อความสำเร็จทางการเงินของเรา
นอกจากนี้ทั้งมารีเนและ Short Recap ต่างก็พูดถึงความสำคัญของการเลือกคบเพื่อน โดยอ้างอิงแนวคิดคล้ายๆกันของจิมโรนที่ว่า รายได้และความสำเร็จของเรา มักจะเป็นค่าเฉลี่ยของคน ห้า คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุด ถ้าเราอยู่ท่ามกลางคนที่มีทัศนคติที่ดี มุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง มันก็มีแนวโน้มที่จะดึงเราให้ก้าวหน้าไปด้วย แต่ถ้าอยู่กับคนที่คิดลบ ไม่กระตือรือร้น ก็อาจจะฉุดรั้งเราไว้ได้เหมือนกันค่ะ
โอ้โห
เรื่องเพื่อนที่เราคบมีผลขนาดนั้นเลยเหรอครับ น่าคิดมากๆเลยครับ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมครับ
มีอีกค่ะ อย่างมารุยแนะนำว่าในช่วงเริ่มต้นของการทำงานหรือการสร้างตัว จงทำงานเพื่อสร้างทักษะ ไม่ใช่แค่เพื่อเงินเดือนเพียงอย่างเดียว ให้มองว่างานคือโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เพราะทักษะที่เราสะสมได้นี่แหละ คือทุนที่แท้จริงที่จะติดตัวเราไปตลอด ซึ่ง Short Recap ก็เสริมในทำนองเดียวกันว่า การจะสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มันต้องยอมแลกเวลาและแรงกายในช่วงแรก ๆ เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เรื่องนี้ไปสอดคล้องกับที่ความเห็นที่ แปด ในพันทิปเล่าถึงวินัยของเศรษฐีที่เขารู้จัก เช่นการนอนตื่นเป็นเวลา การวางแผนชีวิตอย่างเป็นระบบ ซึ่งสะท้อนว่าการสร้างนิสัยและสภาพแวดล้อมที่ดีมันสำคัญจริง ๆ ค่ะ การทำงานเพื่อทักษะที่มารุยพูดถึง มันก็เชื่อมโยงกับทฤษฎีที่ชื่อว่า Identity Capital Theory ที่วิกิพีเดียอ้างถึงด้วยนะคะ ซึ่งบอกว่าการสะสมทุนทางตัวตน หรือทุนทางปัญญาและสังคม ในช่วงวัยรุ่นและวัยทำงานตอนต้น มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จในระยะยาว รวมถึงอิสระภาพทางการเงินด้วย โดยเฉพาะสำหรับคนรุ่นใหม่ค่ะ
ฟังดูมีหลักการมีแนวทางที่ชัดเจนมากเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่อง mindset การสร้างรายได้ การลงทุน การจัดการเงิน ไปจนถึงไลฟ์สไตล์และสภาพแวดล้อม แต่ในโลกความเป็นจริง ผมเชื่อว่าเส้นทางนี้มันคงไม่ได้ง่ายเหมือนในตำราแน่ ๆ ใช่ไหมครับ มันน่าจะมีความท้าทายหรืออุปสรรคที่เราต้องเจออยู่บ้าง
แน่นอนค่ะ ความท้าทายมีอยู่จริง และเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเลยก็ว่าได้ อย่างที่คุณยกตัวอย่างมาจากพันทิป ความเห็นที่ หก ที่เล่าว่าเคยทำธุรกิจล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน ก่อนที่จะประสบความสำเร็จได้ มันแสดงให้เห็นว่าความล้มเหลว ความผิดพลาด การต้องเริ่มต้นใหม่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เสมอ การทำธุรกิจเองก็มีความเสี่ยงสูง อย่างที่เจ้าของกระทู้พันทิปคนนั้นสรุปไว้ติดตลกว่า มันมีทั้งปังและเจ๊งปะปนกันไปค่ะ และในโลกออนไลน์อย่างพันทิปเอง เราก็จะเห็นมุมมองที่หลากหลายมากๆ เกี่ยวกับหนทางสู่ความร่ำรวย อย่างความเห็นที่ สี่ ในกระทู้เดียวกัน ก็เสนอแนวทางอื่น ๆ ที่แตกต่างออกไป เช่น การทุ่มเทเล่นหุ้นแบบเก็งกำไร การเสี่ยงโชคซื้อหวย การหาคู่ครองที่ร่ำรวย การเข้าสู่วงการเมือง หรือแม้กระทั่งการทำวัตถุมงคล ซึ่งเราก็นำเสนอตรงนี้ในฐานะที่เป็นข้อมูล สะท้อนความคิดเห็นส่วนหนึ่งที่พบเจอได้ในสังคมนะคะ ไม่ได้ตัดสินว่าแนวทางไหนถูกหรือผิด แต่สิ่งที่น่าสังเกตคือ แหล่งข้อมูลหลักๆ ที่เรานำมาพิจารณากันในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นบทความเชิงวิเคราะห์คำแนะนำจากสถาบันการเงิน หรือข้อมูลวิชาการ ต่างก็ดูจะให้น้ำหนักไปที่ปัจจัยที่เราควบคุมได้ อย่างความพยายาม การวางแผนอย่างมีกลยุทธ์ การมีวินัยทางการเงิน และที่สำคัญที่สุดคือการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสิ่งที่มารวย เค ที ซี Short Recap และ ซี ไอ เอ็ม บี ต่างก็พูดถึงเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จำเป็นต่อการทำงานหรือทำธุรกิจ การศึกษาหาความรู้ด้านการเงินการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ หรือการเรียนรู้จากความผิดพลาดทั้งของตัวเองและของผู้อื่น เพื่อไม่ให้เดินซ้ำรอยเดิมค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยครับว่า แม้จะมีทางลัดหรือความเชื่ออื่น ๆ อยู่บ้าง แต่แนวทางหลักที่ได้รับการยอมรับและพิสูจน์มาแล้ว มักจะเน้นไปที่ความพยายามและวินัยเป็นสำคัญ งั้นผมขออนุญาตลองสรุปภาพรวมจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะครับ ดูเหมือนว่าการจะสร้างความมั่งคั่ง และไปให้ถึงอิสรภาพทางการเงินได้นั้น มันไม่ใช่เรื่องของสูตรสำเร็จเพียงข้อเดียว แต่เป็นผลลัพธ์ของการผสมผสานองค์ประกอบสำคัญหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกัน อย่างแรกเลยคือ mindset หรือกรอบความคิดที่ถูกต้อง ต้องกล้าคิดใหญ่ เชื่อมั่นในตนเอง มีความมุ่งมั่น ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และพร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา อย่างที่ สอง คือ strategy หรือกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด เน้นการสร้างรายได้เพิ่มจากหลาย ๆ ทาง ควบคู่ไปกับการลงทุนอย่างมีความรู้ เพื่อให้เงินงอกเงย และรู้จักบริหารจัดการหนี้สินและค่าใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพ และอย่างที่ สาม คือ behavior หรือพฤติกรรมที่สอดคล้อง ต้องมีวินัยในการออมและการใช้จ่าย สร้างนิสัยที่ดีทางการเงิน และรู้จักเลือกสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อความสำเร็จของเรา และที่สำคัญที่สุดคือ การเดินทางสายนี้ต้องใช้เวลา ความอดทน และความสม่ำเสมอ อาจจะต้องเผชิญกับความล้มเหลว หรือความผิดหวังบ้าง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ อย่างที่หลาย ๆ แหล่งข้อมูลให้กำลังใจไว้ว่า แม้จะเริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลย ก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้ ขอเพียงแค่มีความตั้งใจจริง และเริ่มลงมือทำอย่างจริงจังครับ
สรุปได้ครบถ้วนดีมากค่ะ และถ้าจะให้เสริมข้อคิดสุดท้ายเพื่อให้ผู้ฟังได้นำกลับไปขบคิดต่อ อืม อยากจะชวนมองในมุมที่ลึกกว่าแค่เทคนิคหรือวิธีการค่ะ นอกเหนือจากสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้ว บางทีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดอาจจะอยู่ที่การปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่เรามีต่อเงินก็เป็นได้นะคะ ลองจินตนาการดูว่า ถ้าเราไม่ได้มองเงินเป็นแค่สิ่งที่ใช้ซื้อของหรือตอบสนองความต้องการชั่วคราว แต่เริ่มมองว่าเงินคือเครื่องมือที่ทรงพลังงานอย่างหนึ่ง เป็นพลังงานที่เราสามารถนำมาใช้เพื่อสร้างสรรค์ชีวิตที่เราต้องการ เพื่อซื้อเวลาและอิสรภาพกลับคืนมา เพื่อดูแลคนที่เรารัก หรือเพื่อทำตามเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง ถ้าวันนี้เราลองเริ่มสร้างความสัมพันธ์แบบใหม่กับเงินในมุมมองนี้ มองเงินเป็นพันธมิตรในการสร้างชีวิต ไม่ใช่เจ้านายที่เราต้องวิ่งตาม อะไรในชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปบ้างคะ แนวคิดนี้ได้รับแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งมาจากปรัชญาในหนังสือ Your Money or Your Life ที่วิกิพีเดียอ้างถึง ซึ่งคิดว่ามันเป็นคำถามที่น่าจะช่วยให้เรามองเรื่องการเงินและความมั่งคั่งในมิติที่ลึกซึ้งและมีความหมายมากขึ้นได้ค่ะ